ที่นักเรียนจะเขียนได้โป้เขียนได้นะคะ นักเรียนแต่ละคนประยัดตัวเองเอาแฟ้มวางไว้ข้างหน้าเก้าอี้ ลง
ชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต
เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้เยาวชนเด็กนักเรียนและผู้เกี่ยวข้องป้องกันโรคไข้เลือดออกขึ้นเพื่อ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคและส่งเสริมให้ความรู้และ ป้องกันควบคุมโรคแก่นักเรียน ซึ่งเป็น วัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมากที่สุด
ไข้เลือดออกและการป้องกันโรคแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่ตำบลจันทนิมิต สอง เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ชุมชนป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง สาม เพื่อลดอัตราการป่วยตายด้วยโรคไข้เลือดออกแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลตำบลจันทนิมิต การอบรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากโรงเรียนสตรีมารดา
เรื่องโรคไข้เลือดออกและการป้องกัน รวมถึงวิธีการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเมื่อเป็นโรค เพราะสภาวะปัจจุบันโรคไข้เลือดออกเป็นอันตรายต่อประชาชนเป็นอย่าง
ขอบพระคุณท่านประธานและท่านรองปลัดเทศบาลเมืองจันทนิมิตค่ะ
ไข้เลือดออกนะคะ แล้วก็จัดให้นักเรียน วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบคนเนี่ยนะคะ เป็นแกนนำหลัก ของโรงเรียนแล้วก็ของชุมชน ซึ่งนั่นหมายถึงว่าไข้เลือดออกในชุมชนจะลดไป มากมายนะคะ แล้ววันนี้ ขออนุญาตใช้คำว่าคุณครูนะคะ เพราะว่าปกติแล้วก็เคยเป็นครูมาก่อน แล้วก็โรงเรียนสตรีมารดาก็เคยเดินเข้าเดินออกหลายครั้ง ในขณะที่ยังเป็น เป็นครูโรงเรียนเอกชนเหมือนกัน แล้วก็มีคุณครูหลายๆท่าน ที่ยังทำหน้าที่ สอนนักเรียนตรงนี้อยู่นะอย่าเอาชีวิตเราไปฝากไว้กับหมอ เราต้องดูแลตัวเราเอง ไม่ว่าจะกินอาหาร ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับหมอ พอป่วยปุ๊บไปหาหมอ นักเรียนต้องดูแลตัวเองตอนนี้ นักเรียนยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย ดูแลตัวเองกินอาหาร ที่เพราะมาม่ามันจะมีเกลือโซเดียม วันนี้นักเรียนยังไม่เท่าไหร่ นักเรียนกิน วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้กินเป็นเดือนเลย เพราะสูง แล้วก็มีอาการ
แล้วก็มีอาการคันตามเนื้อตามตัว
ยังไม่คันดิลูก มันจะ นึกเดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อน กินข้าวได้ไหม
ก็เบื่ออาหาร
เบื่ออาหาร แล้วก็จะมีอาการ ซึม ถูกไหมคะ ซึมไม่กินอะไรเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีก
ก็
เจ็บตรงไหน ใช่ไหมคะ ลิ้นปี่ใช่ไหมคะ เออ แล้วถ้า ไปสามวันแล้วไปรัด แขนจะมีอะไร
มี
อ่ามีจุดสี สีแดงไอ้จุดสีแดงเนี่ยก็คือเขาบอกว่าไข้เลือดออกจุดมันอยู่ข้างนอกอย่างเดียวหรืออ่าไม่มีใครตอบเลยอ่าดู